ก่อนให้ดมก่อน เดี๋ยวเพิ่ง
ที่อยากครับ
โอ้ดูมือ
วาเลนไทน์บอกโอ้ยมืออย่างใหญ่
อืม
เอาแม่กี้
เอามีอาหารด้วย
มีอาหารด้วย
ไอ้ที่ยิบกิ้ว
ไอ้กี้นี่นะทั้งข้างหลังเพิ่นนี่ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแม็กเดี๋ยว
กาป้อน
เอาขึ้นเทิงๆจะได้เขาจะยืนขึ้นครับ
ว่ากาป้อน ครับบ่กาป้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไรครับนี่
บ่กล้าป้อน
วาเลนไทน์ครับ
อ๋อวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ด้วย
โอ้ยชื่อวาเลนไทน์
ครับเกิดที่14 กุมภาครับ
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวใกล้วันเกิดน้องแล้วนะนี่
เอาแม็กยืนขึ้นสูงๆมั้ง
ใช่ วันเกิดน้องนี้อายุ17
ยืนขึ้น
ปีเต็มครับ
อือหือ
ไม่
เอาใหม่ไปขึ้น
กี้ไม่กี้
กี้ไม่กี้กี้เอาให้เดี๋ยวให้ทาให้น้องกินแล้วก่อน
น้ำแล้วเร็ว
ยำเร็ว
ยำเลย
ระวังยศใส่หัวครับระวังยศใส่หัว
ยำยำ
เอาขึ้นข้างนี้ก็ได้
เอาพาดไว้ก่อนพาดไว้ก่อนกี้นี่พาดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้
เดี๋ยวให้น้องกินแล้วก่อน
นี่ เดี๋ยวให้น้องกินเสร็จนี่หนูพาดไว้นี่ก่อนเออ แล้วก็บอกมาไวๆ
มาไว้ดิ
นี่มา
เดี๋ยวตบลงน้ำหนึ่ง
นั่นนี่ขี้คุยด้วยไอ้จอย
เอายกขึ้นสูง
เออเดี๋ยวให้เข้ามาก่อนเออนี่ดูหน้าใกล้ๆก่อนอร่อยหอมไหมหอมไหมเงียบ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 
ลูกหลานแก่